ช่วงนี้เราไปทักทายน้องอู๋กับน้องเอมกันบ้างนะคะ ไปเตือนความจำหน่อยว่าจันทร์หน้าเนี่ยต้องช่วยเราโปรโมทแล้วนะ สวัสดีค่
สวัสดี
ส
ะ
ค่ะ
วัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จันทร์หน้าใช่ไหมหนึ่งชั่วโมงเต็มนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยละกันพอรายการพี่หนึ่งพี่ออม
ใช่ค่ะ
พี่ออมจบปุ๊บ ดูต่อกันได้เลย Pop News Daily ค่ะ
ครับผม
ได้ค่ะ
เอออย่างวันนี้เรามีเรื่องราวของคุณเต๋อคุณใหม่ใช่ไหมน้องเอม
ใช่สำหรับคนอวดแฟนนะคะ สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ไม่รู้กี่ปีมาแล้ว ก็ยังอวดอยู่เหมือนเดิมล่าสุดพี่
ฮะ
ค่ะ
เต๋อให้สัมภาษณ์ไป อมยิ้มไปค่ะ บอกว่าแฟนเขาเนี่ยคุณใหม่ดาวิกาใส่ชุดอะไรก็เป๊ะปัง จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันต่อนะคะ ในรายการ Pop News Daily ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เต๋อฉันทวิชชมใหม่ดาวิกาสวยมากบอกเอาอยู่ทุกชุดไม่หวงฝ่ายหญิงเซ็กซี่ ปุ๊กลุกฝนทิพย์ยันไม่กักสถานะไม้ภัทรเดชไม่ใช่แฟนแต่ห้ามมีใคร ตรงทูพีเตรียมควงปรางดูฤกษ์แต่งงานปีหน้า ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
อร่อยแบบไทยจัดจ้านในแบบคุณ รอยไทยใครทำก็อร่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับ แล้วก็ต้อนรับรอยไทยเข้าสู่รายการของเราด้วย
ถูกต้องเมื่อวานเราหยุดไปหนึ่งวัน ไม่รู้ว่าใครจะคิดถึงพวกเราไหมนะคะ วันนี้กลับมาแล้ว แล้วก็กลับมาพร้อมกับรอยไทย
ครับ
ในวัน Happy April Fool Day
อืม
ก็อย่าไปหลอกใครแล้วกันเอ็มว่าวันนี้บางคนเคยใช้มุกแบบหลอกเพื่อนจนเพื่อนโกรธตอนเด็กๆเงี้ย เคยมาแล้ว
ก็ทุกวันนี้เพื่อนไม่ค่อยคบเท่าไหร่เขาเห็นว่าเราเป็นคนโกหกงี้เหรอ
ค่ะ เพื่อนน้อย
คือจริงๆเราไม่ต้องใช้วัน April Fool Day อะไรเพราะว่าที่ผ่านมาก็โกหกมาตลอดทุกวัน
ค่ะ แหม
นะครับ ไม่เฉพาะเพื่อนด้วยกับภรรยาบางทีก็ใช่ เฮ้
ค่ะไม่รู้ว่าไม่ไม่ว่าใครจะโกหกยังไงนะคะหนุ่มคนนี้ไม่โกหกแน่นอนสำหรับพี่เต๋อฉันทวิชช์แน่นอนนะคะเพราะว่าเขาออกมาชมแฟนสาวไม่หยุดเลยคือเราได้เห็นแล้วแหละว่าไม่ว่าคุณใหม่ดาวิกาจะมาลุคไหนใน
ฮะ
Instagram ก็คือรอดเป๊ะแล้วก็ปังด้วยหุ่นที่ ดูดิคือตัวเธออ่ะต้องบอกว่าเล็กกว่าปกติมันเลยใส่ชุดอะไรก็ดูแบบอ่ะดูดีไปทุกชุดเลยนั่นเองคุณเต๋อเขาก็เลยบอกว่าอ่ะไม่ห่วงหรอกใส่ชุดไหนก็เอาอยู่สวยมากนะคะแล้วก็เวลาโพสต์รูปเซ็กซี่เขาก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าฝ่ายหญิงนั้นจะมี limit ของตัวเองแถมมีการส่งรูปให้เลือกด้วยนะว่ารูปไหนควรจะโพสต์ไม่โพสต์ดีค่ะ
โอ้โหขาว
เขาส่วนใหญ่เขาจะเอารูปมาให้ผมดูนะครับว่าผมชอบอันไหนรูปไหนอะไรเงี้ยครับก่อนก่อนที่เขาจะลงอะไรเงี้ยครับก็มีบ้าง
เคยถามเหตุผล
ก็ไม่มันไม่เชิงสกรีนด้วยครับคือเขารู้สึกว่าเขาก็จะพอถ่ายรูปมาก็จะมีเขาจะมั่นใจในรูปต่างๆที่เขาเลือกมาแต่ว่าบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเออเขาก็อยากหาความเห็นแบบ
อ่า
ความเห็นของคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยคนรอบตัวอะไรเงี้ยเขาก็ถามผมด้วยถามเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยเหนือความคาดหมายครับเพราะว่าทุกรูปที่มีมันมันสวยมากทุกรูปเลยครับ
ใหญ่องค์ประกอบอะไรมันสวยคะในรูปอะค่ะ
แบบครับ
แบบเลย
แบบแบบสวยที่สุด
แบบสวยที่สุดเลย
แบบสวยมากครับที่เหลือเป็นแค่ส่วนประกอบที่มาเสริมไม่ห่วงก็สวยจะตายผมว่าเออก็ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ห่วงอะไรอะ
อืมจากการสัมภาษณ์เมื่อกี้มีแต่คำว่าสวยเต็มไปหมด
เป็นผู้หญิงที่ใช้คำว่าสวยได้สิ้นเปลืองจริง ไม่อยากจะขิงนะสำหรับใหม่เนี่ยก็ส่งรูปให้พี่เต๋อเขาดูใช่ไหมก่อนจะล่งภรรยาผมก็ส่งให้เหมือนกัน
ค่ะ <laughs> ใช ส่งรูปอะไร
ส่งรูปมาให้แต่งบอกว่าบีบตรงนี้ให้หน่อยสิเก็บเอว้เก็บอะไร
โอ มันเป็นเรื่องปกติเพราะเราลงรูปเราต้องลงรูปที่สวยเราไม่ได้ลงรูปที่
<laughs> เหรอ อ๋อ
background สวยจำได้ไหมคุณขวัญอุสามณีเคยบอกไว้
เออก็คือเราก็เป็นคนซ่อนรูปประมาณหนึ่งนะซ่อนรูปอ้วนลงรูปผอม
ค่ะ <laughs> ใช่ คุณก็ว่าไปอ่าแต่ความสวยของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันไงคุณใหม่เขาก็สวยในแบบของเขาพวกเราเองก็สวยได้ในแบบของเราไม่ต้องไปแข่งกับใคร
ว่ากันไป นะครับ ครับผมแต่แคร์บ้างก็ดีเหมือนกัน <laughs> จะได้มีแรงถีบตัวเองขึ้นมาจะได้สวยเท่าเขานะ
ค่ะ
อ่ะมาดูเรื่องราวของคุณมะนาวสอนศิลป์กันบ้างนะฮะมีหลายคนจับตามองว่าเอ๊ะเธอเนี่ยคืนดีกับหนุ่มตองกวินบินได้หรือเปล่าเพราะว่าก่อนนี้เขาเคยคบกันใช่ไหมล่ะแล้วก็เหมือนแบบเอ่อเลิกกันไปนะฮะอ่ะมาอัปเดตประเด็นแรกกันก่อนนะฮะที่ช่วงก่อนหน้านี้ขอเบรกงานในวงการบันเทิงแล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาโทที่สาขา
อ่า เลิกรา
marketing ที่ประเทศอังกฤษนะครับล่าสุดคุณมะนาวก็บอกว่าต้นปีก็รับปริญญาเรียบร้อยแล้วเธอบอกว่าตอนนี้กลับมาพร้อมรับงานในเมืองไทยนะฮะแถมงานนี้นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้วเนี่ยยังรับงานที่ไม่ใช่ในวงการด้วยเพราะว่าตอนนี้ได้ใบปริญญามาแล้วนะแล้วก็เปิดบริษัท
อืม
Consult Marketing ใช่ไหมฮะที่มีชื่อว่า Hard Work นะครับบอกว่าพร้อมรับใช้ทุกแบรนด์ที่สนใจทำการตลาดด้วยนะครับอ่ะยังไงใครที่แบบว่ามี
อืม
Product หรือมีอะไรอยากจะแบบแจ้งเกิดลองติดต่อไปที่บริษัทของเธอได้นะครับส่วนเรื่องความรักนะฮะก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่า return กับคุณตองกวินเนี่ยที่เป็นผู้รักษาประตูทีมชาติไทยคุณมะนาวบอกว่าตอนนี้กลับมาคุยกันแต่ว่าสถานะเนี่ยยังเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะครับส่วนตัวบอกโตขึ้นจุดหมายในชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนด้วยนะครับตอนนี้ก็อยากจะทำงานเก็บเงินให้ได้เยอะๆส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวให้รอลุ้นกันในอนาคตก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ณตอนนี้คือพูดไปชัดเจนแล้วว่าเราก็ต่างคนต่างให้กำลังใจคือนาวอ่ะอยากอยากหาอยากหาเออเขาเรียกว่าอยากหาเงินแล้วก็รวมไปถึงสร้างสร้างอาชีพสร้างตัวเราให้มั่นคงก่อนวันหนึ่งสมมติถ้าเขาเอาโอเคเขาอาชีพนักบอลใช่ไหมคะวันหนึ่งถ้าเขาไม่ได้เป็นนักบอลแล้วอ่ะเราก็ต้องดูว่าการงานอาชีพเราเป็นยังไงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้ติดแต่แค่พี่เหมือนแบบเราไม่ได้ปิดกั้นซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมใช่เรียนรู้เรียนรู้ซึ่งกันและกันได้วันหนึ่งเราอาจจะแบบอ่ะไปไปเจอไปเจอใครอ่ะเขาอาจจะแบบเราเองเขาเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ โอเพนได้อะไรต่อไปอาจจะแบบอ่ะกลับมาคบกันมันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหนูว่าหนูว่าเป็นเพื่อนก็ให้กำลังใจกันไปอะไรอย่างเงี้ยเขาเองก็ต้องแบบโฟกัสกับเรื่องแบบ อาชีพเขาอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้าง เอ่อด้วยสถานการณ์มีผู้ลูกใหม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีมชาติอายุก็ไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างนี้
นี่ไงตอนนี้ ยังไง
เพื่อนหรือว่า open relationship มันมีเส้นแบ่งไหมคุณหนู
ครับ
ใช่ไหมมันยากเหมือนกันนะ
ก็คือตอนนี้ก็เป็นผู้รักษาประตูไปก่อนแล้วเดี๋ยวไม่แน่ในอนาคตอาจจะได้กลับมารักษาหัวใจกันหรือเปล่า
ค่ะ โอ้โหชงเก่งเหลือเกิน
เลี่ยนไหม
<laughs> ได้อยู่อีกหนึ่งคู่นะคะที่ความสัมพันธ์เขาก็ถือว่าเป็น open relationship แต่หลายคนก็สงสัยว่าอ่ะถ้าเรียกแบบนี้เรียกว่าแฟนไม่ได้หรอ
อ่า
สำหรับคุณปุ๊กลุกแล้วก็คุณไม้ทีนี้เราเจอพี่ปุ๊กลุกก็เลยต้องถามถึงประเด็นนี้หน่อยเพราะว่ามีแฟนคลับบางคนเขาก็แอบดราม่าเบาๆว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้เป็นแฟนกันแต่มีกฎข้อห้ามก็คือห้ามไปมีคนอื่นอย่างเงี้ยมันต่างอะไรกับคำว่าแฟนเขาบอกอย่างนี้ว่าเป็นสถานะที่เธอแล้วก็ไม้เนี่ยตกลงกันสบายใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะส่วนตัวก็ยืนยันว่าไม่ได้กักแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสด้วยที่มีคนเข้ามาแบบตำหนิในบางเรื่องโดยเธอบอกว่าตอนนี้ไม้ก็เป็นคนเดียวที่คุยด้วยส่วนเรื่องอนาคตค่ะก็มีคุยคุยกันบ้างตามเรื่องปกติแต่คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะว่ายังอยากทำงานแล้วก็หาเงินให้มั่นคงก่อนค่ะ
อืม
หนูว่าพอเวลามันไม่มี status อะ ความทุกอย่างมันก็ง่ายดาย ก็เลยคิดว่าเออประมาณเนี้ยแหละกำลังดีค่ะใช่ค่ะ
ไม่มีสถานะกันแต่ว่าห้ามห้ามมีใคร
ใช่ใช่ค่ะ
หรอแล้วทำไมเราไม่ใช้คำว่าแฟนเลย
ใช่ คือ คือเหมือนเราก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันก็โอเคดีจริงๆทุกคนรอบข้างก็ก็เห็นเราไปไหนมาไหนด้วยกันเราก็ไม่ได้ปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือหนูก็มีโอกาสได้เจอคุณแม่บ้างไมค์ก็มีโอกาสได้เจอคุณพ่อบ้างเจอกันหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำใช้ชีวิตทุกอย่างปกติแล้วก็คิดว่าแบบนี้มันก็กำลังดีคือตอนนี้มันเป็นเราเป็นนักแสดงจริงแต่ว่าความมั่นคงในอาชีพการงานหรือเราอยากทำธุรกิจยังมีอีกหลายๆอย่างที่อยากทำก็อยากให้ทุกอย่างมันลงล็อกของมันก่อนถึงจะแบบคิดถึงเรื่องอนาคตที่จะต้องเฮ้ยวันหนึ่งถ้าต้องแต่งงานหรืออะไรมันก็เป็นแบบเรื่องที่ต้องคุยกันเรื่องใหญ่
อืมเข้าใจนะมุมมองที่รู้สึกว่าอ่ะถ้าสบายใจก็คุยคุยกันไปก่อนยังไม่มีสถานะแต่มันจะเจ็บตอนที่ถ้าฝ่ายใดเขาไปอ่ะ
ฮะ อืม
มันยากตรงที่อ้าวก็เราไม่ได้มีสถานะทีนี้จะทำยังไงต่อ
อ๋อเข้าใจได้ก็คือตอนเนี้ย
อืม ค่ะ
เหมือนแบบไม่ใช่แฟนแต่ห้ามเอาใจลงไปเล่นกับใคร
ใช่
ประมาณนี้เหรอ
ประมาณนั้น
ฮะ
อืมก็ยากหน่อยเพราะว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เรายังไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวเอง
อ๋อจะบอกว่าตอนนี้โสด
โสดแบบไม่ April Fool ด้วยนะเดี๋ยวบางคนเข้าใจผิดว่าวันนี้วัน
อ๋อเหรอ
April Fool อืม
อ่ะแฟนคลับน้องเอมไม่ถูกใจสิ่งนี้เท่าไหร่นะมาประกาศตัวขายของตั้งแผงในรายการได้อย่างไรนะครับช่วงนี้เดี๋ยวพักกันก่อนช่วงหน้าเดี๋ยวดูข่าวของ
ค่ะ ค่ะ
Miss and มิสเตอร์ Supranational Thailand กันบ้างนะฮะนี่ผมเตรียมแล้วนะสมัคร
ประกวดเข้าประกวดนะ
ได้ไหม
ได้อยู่
นะเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันครับ นี่สำหรับใครที่ช่วงนี้ใช้สายตาเยอะๆ อย่าลืมไวตาลักซ์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
บำรุงกันไปเพราะว่าเขามีรูทีนเยอะมาก
อืม
นะช่วงนี้มาดูเรื่องราวของวงการประกวดนายแบบนางแบบกันซะหน่อย ผมรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงเรียกจากคุณพอล จากข่าวนี้เลยนะฮะขออนุญาตยืนขึ้นได้ไหมฮะ
คุณพอเรียกคุณอู เรียกคุณอูไปประกวดอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนเรียกไปให้ไปฟิตหุ่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่ปีหน้านะครับสำหรับ Miss and Mister Supranational Thailand นะครับก็ได้จัดงานแถลงข่าวเรียบร้อย
ค่ะ
เปิดรับสมัครหนุ่มสาวหน้าตาดี มากความสามารถเพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยเดินทางสู่เวทีการประกวดที่โปแลนด์ด้วยนะครับ โดยงานนี้คุณพอลวัสวัฒน์วัฒนาสิริสมบัติเนี่ยผู้ถือลิขสิทธิ์จัดการประกวดนี้ก็ได้จับมือกับหมอออฟนะครับซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการด้านการแพทย์ศูนย์การแพทย์ด้านความงาม The Image แล้วก็มีหมออ้อมอีกคนหนึ่งท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกัน
ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นผู้อำนวยการสถาบันจินเวลเนสเซ็นเตอร์ด้วยมาร่วมจัดงานประกวดในครั้งนี้ น่าสนใจยังไงไปฟังกันครับ
แต่ก็อยากจะทำให้มันยิ่งใหญ่อลังการมากขึ้น ให้คนรู้จัก Supra มากขึ้นนะครับ ว่าเราเป็น Supra ใช่ไหมโอเค ครับ
ครับตอนนี้เราก็เปิดรับสมัครแล้วนะครับสำหรับน้องๆที่สนใจที่มี potential ที่มีความสามารถหรือคุณสมบัติหลาย ๆ แบบเนี่ยนะครับลองเลยครับเป็นเวทีที่เปิดกว้างจริงๆนะครับ
ในรูปแบบการประกวดนะคะ เราไม่ได้เฟ้นหาแต่ความงามอย่างเดียวที่ภายนอกนะคะ แต่ว่าเป็นความงามข้างในด้วย ที่เราจะส่งต่อพลังดีๆ ให้กับสังคมต่อไปตามแบบที่น้องๆที่ก้าวเข้ามาเนี่ยอยากจะมีกระบอกเสียงที่ดังขึ้นเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็จะอยากให้มอบสิ่งดีๆ จากภายในออกมาค่ะ
โอ้โห เมื่อกี้คุณพอลดูดีมากนะ
เนาะ
ใช่ไหมผมก็นึกว่าเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดด้วยซ้ำ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับซึ่งจะเปิดรับสมัครคัดเลือกผู้เข้าประกวดตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สามสิบเอ็ด มีนาคมก็คือเมื่อวานเป็นวันแรกนะครับ ไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้เลย ก็จะมีการคัดเลือกผู้เข้าประกวดผ่านการออดิชั่นในเดือนพฤษภาคม เพื่อเฟ้นหา Miss Supra Thailand จำนวน สิบห้า คน แล้วก็ Mister Supra ด้วยนะครับอีก สิบห้า คน รวมแล้ว สามสิบ คน เพื่อเข้าสู่รอบสุดท้ายของการประกวด แล้วก็ร่วมกิจกรรมเก็บตัวตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้เลยนะครับ โดยในรอบ final ใช่ไหมอ่ามันจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะฮะสำหรับ Final Supra Night นั่นเองนะครับก็สามารถรับชมการถ่ายทอดสดรอบตัดสินผ่านหน้าจอ
ค่ะ
พี พี ที วี เอช ดี หมายเลข สามสิบหก ของเราได้รวมทั้งเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ดอท คอม ด้วยนะครับอืม
โอ้ต้องบอกว่าแฟนนางงามนะคะ ก็ติดตามช่องเราได้เสมอเลยจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับนางงามมาฝากกันด้วย
ครับ
แล้วก็มิสซูปรามีทั้งมิสแล้วก็มิสเตอร์ด้วย
ใช่
เท่มากเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็ให้กำลังใจผู้เข้าประกวดทุกคน เพราะว่าเราสองคนน่าจะไม่น่าจะอายุเกินก็ฟิตหุ่นไม่ทันมีสองเรื่อง
ขอยืนขึ้นอีกครั้งได้ไหม
คุณจะยืนคุณบอกตากล้องก่อน
เหมือนได้ยินเสียงเรียกเนี่ยฮะ
เขาจะได้อายืนใหม่เขาซูมให้คุณแล้วเขา
คุณพอฮะ
อืม
ผมพอจะไปวัดไปวากับเขาได้นะ
อ่ะนั่งลงคุณพอฝากบอกมา
อ๋อเหรอพอแล้วนะ
ค่ะแซวเล่นแซวเล่นอ่ะติดตามกันด้วยนะคะตอนที่ข่าวบันเทิงของเรากันบ้างนะคะเรื่องราวของเรื่องแต่งงานเพราะว่าพี่โต้งทูพีกับคุณปรางกัญญ์รัณนะคะเขาเพิ่งขอแต่งงานกันไปในช่วงปลายปีที่แล้วแฟนคลับเขาก็รอไงว่าขอแต่งงานกันเป็นที่นิวยอร์กจะแต่งกันเมื่อไหร่อัปเดตกันสักหน่อยละกันนะคะเขาก็บอกว่าคาดไว้ว่าการแต่งงานน่าจะเป็นปีหน้าเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ต่างฝ่ายก็ต่างยุ่งกับการงานนะคะแต่ก็มีคิดเรื่องไอเดียการแต่งงานไว้คร่าวๆบ้างส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คือพี่โต้งเขาเพิ่งหายจากโควิดเขาติดมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็ถามซะหน่อยว่าเอาแล้วลองโควิดเป็นหรือเปล่าเขาบอกว่ากลับมาทำงานได้ปกติแต่ยังคงต้องกาดสูงเหมือนเดิมนะคะเพราะว่ากลัวติดเชื้อซ้ำส่วนเรื่องของลองโควิดเจ้าตัวบอกว่าแอบกังวลเหมือนกันเพราะว่าก็กลัวว่ามันจะลงปอดหรือว่าปอดจะมีปัญหาแต่ไปไปเช็คกับคุณหมอละทุกอย่างปกติดีนะคะไม่มีอาการลองโควิดและไม่มีผลต่อการร้องเพลงด้วยค่ะ
ครับ อืม
จริงๆ อันนี้เป็นเรื่องที่ concern เหมือนกันว่าหลังจากนั้นผมก็ไปตรวจเอ่อเหมือนกับไปเอ็กซเรย์ปอดซ้ำก็ทุกอย่างโอเคครับ อันนี้ก็อันนี้ก็ เหมือนกับเขาเรียกว่าแชร์ก็ได้ว่า ถ้าเกิดว่าใครเป็นแล้วหรืออะไรเงี้ยก็ผมว่าถ้าไปเช็คก็ไม่มีอะไรเสียหายทำให้สบายใจ แล้วก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็แก้แก้ไขทันจริง ๆ เดี๋ยวน่าจะเป็นช่วงของปีหน้าครับอันนี้ก็เดี๋ยวเหมือนกับปีนี้แล้วก็ยุ่งๆหลายๆอย่างก็ทำงานเต็มที่กัน จริง ๆ ตอนนี้ก็คร่าวๆครับแค่เป็นไอเดียเป็นไอเดีย เพราะตอนนี้ต่างคนต่างยุ่งยุ่งเลย ก็เหมือนกับเป็นไอเดียแล้วก็เออค่อยๆแบบ เหมือนมีอะไรอยากทำคุยกันสนุกๆไปเรื่อยๆฮะ
อืมอยากเห็นงานแต่งงานพี่โต้งเหมือนกันนะเพราะมันน่าจะแบบเป็นงานที่แบบคอนเสิร์ตป้าสไตล์แบบเฮ้อะไรอย่างเงี้ยแรปเปอร์
ใช่ โอ้แรปเปอร์มากันแบบทั่วประเทศแน่นอน
อืม
แล้วก็ช่วงนี้โอ้โหสถานการณ์โควิดเอาจริงๆนะมันมันมันไม่แผ่วเลยนะ
คือดูทิศทางแล้วนอกจากจะไม่แผ่วแล้วมันจะเป็นขาขึ้นด้วยคุณหนูใช
ใช่ไหมฮะเพราะว่า
่
อย่างวันนี้เนี่ยตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยสูงนะครับเก้าสิบสอง
ค่ะ
รายด้วยกันส่วนยอดผู้ติดก็คือ พี ซี อาร์ เนี่ยประมาณสองหมื่นแปดพัน
อืม
แล้วก็
ใช
เอ ที เคอีก
่
สองหมื่นสองพัน บวกกันก็ยัง ห้าหมื่น อยู่ดีคือ
โห
มันก็ดูจะไม่ใช่ไข้หวัดธรรมดาสำหรับทุกคน
ใช
บางคน่ติดแล้วอาการน้อยก็โชคดีไปแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีผู้ใหญ่ในบ้านแล้วแบบโอ้โหท่านติดขึ้นมาแล้วแบบอาการมันหนักเราก็ไม่อยากจะเสี่ยงเนาะเพราะฉะนั้นก็ยังค่งต้องยกกาดกันจริงๆ
อืม ใช เขาบอกว่าผู้ที่จะมีอาการเยอะเนี่ยก็คืออย่างที่คุณหนูบอกผู้ใหญ่หรือเด็กที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนค่ะแล้วก็วันนี้คนที่อาการหนักปอดอักเสบเนี่ยคือ
กลุ่มเปราะบาง เนาะ
หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด รายด้วยกัน
อืม
ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะก็เลยช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งกัดตกกันนะคะอืม
ครับเออแล้วก็เขาเรียกว่าตอนนี้เนี่ยเกาหลีดูเหมือนจะเปิดประเทศแล้วใช่ไหมฮะวันนี้เลย
ใช่หนึ่งเมษายนนี่เขาบอก
ไปไหมฮะ
พักก่อนไม่ใช่อะไรนะ
หลักแสนต่อวัน
ทำงานหาเงินก่อน
โอเคนะครับก็ก็ดูแล้วกันนะฮะสุดท้ายนี้ผมเชื่อว่าการใช้ชีวิตมันก็ต้องควบคู่กับมาตรการนะเนาะในช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนช่วงหน้าพาไปเที่ยวมอเตอร์โชว์กันต่อวันนี้
อืม
Honda มาแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์โปรดคนไทยเหมือนกันนะฮะช่วงหน้าเจอกันครับ
อ่า ค่ะ
ช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาคุณไปเที่ยวงานมอเตอร์โชว์กันบ้างนะฮะซึ่งก็เหลืออีก
ค่ะ
สองสาม วันใช่ปะ
ก็ทันเพราะว่าเย็นนี้เอ็มจะเป็นเศรษฐี ถ้าสมมติเอ็มได้เงินล้านใช่ไหมพรุ่งนี้ไปเลยมอเตอร์โชว์
อืม Honda Accord
อะไรก็ได้ตอนนี้ <laughs> จังหวะนี้แล้วอ่ะ
บอกพี่คะหนูไม่เอาโปรเร้าใจแต่หนูอยากได้รถไวที่สุดนี่
ถูก
และหนูจะจ่ายเงินสดด้วยเพราะหนูถูกหวยมาอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
อ่ะวันนี้พาไป Honda นะครับกับแคมเปญ Honda Big Smile ยิ้มใหญ่โดนใจทุกโปรนะฮะจะมีข้อเสนออะไรเร้าใจกันบ้างและรถพระเอกของ Honda ในปีนี้จะมีคันไหนบ้างไปชมกันครับ
What's happening?
รถจักรยานยนต์ Honda เปิดตัวโมเดลใหม่พร้อมกันทีเดียวถึง สี่ รุ่น ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง นำโดย All New Click หนึ่งหกศูนย์ รถสปอร์ต เอ ที รุ่นใหม่ล่าสุดมาพร้อมคอนเซปต์นำหน้าอย่างจ่าฝูง โดดเด่นด้วยดีไซน์ใหม่รอบคัน เส้นสายตัวรถให้อารมณ์ความสปอร์ตแบบเต็มขั้น ระบบไฟ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ทั้งหมด เพิ่มความสะดวกสบายด้วยกุญแจรีโมทอัจฉริยะ Honda Smart Key มีให้เลือก สอง รุ่น เริ่มจากรุ่น Standard ด้วยราคาแนะนำที่ หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาท และรุ่น เอ บี เอส เปิดตัวด้วยราคาแนะนำที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท New Dax หนึ่งสองห้า รถ iconic จาก Clubhouse มาพร้อมกับคอนเซปต์ Dax Me Out วันไหนก็สุดดี ถ้ามี Dax โดดเด่นด้วยเฟรมแบบ T-bone ที่เป็นตำนานมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า สู่ยุคปัจจุบัน ด้วยเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เกียร์วน สี่ สปีด โช้คหน้าแบบหัวกลับ ระบบเบรก เอ บี เอส ที่ล้อหน้า พร้อมดิสเบรกหน้าหลัง เปิดตัววางจำหน่ายด้วยราคาแนะนำที่ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท New เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย Big Bike Sport Touring Design ใหม่ล่าสุด มาพร้อมคอนเซปต์ The New Touring Era โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร บึกบึนแต่คล่องตัว รองรับทุกการเดินทางของสาย Touring ยุคใหม่ ให้พลังการขับเคลื่อนขั้นสุด ด้วยเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี แบบ Parallel Twin สมรรถนะสูง ส่งกำลังด้วยชุดเกียร์อัจฉริยะ ดี ซี ที หก Speed พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control หน้าจอสัมผัสล้ำสมัยแบบ ที เอฟ ที Touchscreen ขนาด หกจุดห้า นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนด้วยระบบ Apple CarPlay Android Auto และ Bluetooth เปิดตัวด้วยราคาแนะนำที่ ห้าแส นหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ และ New Glowing Black Edition รถ Top Class Touring รุ่นพิเศษ Black Edition ที่มาพร้อมสีใหม่สุดดุดัน พร้อมคอนเซปต์ Beyond Your Masterpiece ให้ปลายทางเหนือทุกจินตนาการ สปอร์ตขั้นสุด สง่างาม โดดเด่นในทุกมิติ อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ทรงพลังด้วยเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี หก สูบ ขับเคลื่อนด้วยชุดเกียร์อัจฉริยะ ดี ซี ที เจ็ด Speed เปิดตัววางจำหน่ายด้วยราคาแนะนำที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น บาท พบกับรถจักรยานยนต์ Honda รุ่นใหม่ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมาย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึงวันที่ สาม เมษายนนี้ที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานีค่ะ
เท่จังเลยอ่ะ มันแบบดูดีไปหมดเลยน่าขับขี่
น่าขับขี่ นะ เออแหมทีมงานก็ไม่แจ้งผมเลยนะฮะว่ารถจักรยานยนต์ล้วนไม่มีรถยนต์ผสมเลยนะ
แต่ว่าอากาศเมืองอืม <laughs> คุณอู๋ก็รออยู่ใช่ไหมรอรถยนต์
ผมก็แบบไปเนี่ยเตรียมกด Accord แล้วเนี่ยวันนี้รอถูกหวยเนี่ย
อ่าเออก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าสี่โมงเย็นวันนี้นะคะใครจะเป็นเศรษฐีกันบ้างหรือว่าถ้าใครมีตัวเลขเด็ดๆอะไรพิมพ์มาในไลฟ์ได้นะเอ็มอู๋ต้องการเลขมากเลยตอนเนี้ย
เขาอั้นอะไรนะหกแปดเหรอ
เออเขาบอกว่าอั้นอยู่
เหรอ ทำไมเขาไม่ไปห้องน้ำเขาอั้นทำไม
เออเปลี่ยนเรื่องดีกว่า <laughs> ตอนที่สาวคนนี้ค่ะคุณพิงกี้สาวิกาเห็นว่าก่อนหน้านี้มีการเอาโพสต์รูปของขันที่มีน้ำมนต์น่ะลงทางอินสตาแกรมปรากฏว่าออกจ้า
ฮะ ครับ โอ้โห เหรอ
ออกเลขที่ออกไปงวดที่แล้วหลายๆคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยพิงกี้ต้องเปิดสำนักแล้วหรือเปล่า
เออ อืมเจ้าแม่พิงกี้
ไหนๆเราขอดูอีกทีที่ทีมงานมันคือเลขอะไรนะ
ซูมซูม
ซูม
หกเจ็ดแปดเหรอ
อ๋อหกเจ็ดแปดต้องใช้จินตนาการคุณของพวกนี้
โอ้โหถือเรียงแบบนี้สามเด้งเลยนะฮะ
เออหกม้วนไปม้วนมาอยู่นะคะเธอก็บอกอย่างนี้ว่าเธอเนี่ยไม่ได้เป็นคนโพสต์รูปอ่างน้ำมนต์นะแล้วก็ไม่ได้ใบ้หวยอะไรทั้งสิ้นส่วนตัวยังไม่รู้เลยว่าออกเลขอะไรนะคะแต่ที่ผ่านมาก็มีคน
อืม
direct นะมาขอหวยเธอบ้างแต่พักหลังๆค่ะจะมีคน
ครับ
ดี เอ็ม ติดต่อให้ไปงานรำซะส่วนใหญ่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่เรา เราไปว่าเออลำ เราไปลำแล้วมีคนไปถ่ายในงาน แล้วเอารูปเราอะไปไว้กับขัน ไม่ไม่
เราเราเราไม่ได้ใบ้นะตรงนี้
ไม่ได้ใบ้แต่ว่างานนั้นน่ะก็คือไปรำให้ไปแบบเหมือนเปิดตัวแบบในจังหวัดนั้นน่ะ พร้อมกับรำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเป็นนางรำไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ละครที่เล่นก็เป็นนางรำเหมือนกันนะเออเขาก็พูดค่ะเขาก็บอกเนี่ยมีคนให้ไปออกไอเอ่อเขาเรียกว่ารายการด้วยกัน แล้วก็มีคนบอกว่าเออพี่เต้เป็นผู้จัดการเป็นผู้จัดการมาเหนียวแน่นเนี่ยรักรักน้องจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนรักเราด้วยรักโมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะมีเอาคอมเมนต์มาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> นี่ก็เมื่อกี้เธอได้พูดถึงเรื่องของพี่เต้ใช่ไหมล่ะที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของเธอนะครับที่ก่อนหน้านี้มีคลิปออกมาว่าพี่เต้เนี่ยไปร่วมงาน
ค่ะ นี่เลย
ส่งคุณแตงโมนะครับปรากฏว่าก็มีคลิปนี้ดูเหมือนจะมีการคุยกันอย่างใส่อารมณ์เป็นพิเศษหรือเปล่าแล้วก็มี
ค่ะ
ช็อตที่แบบเอานิ้วชี้ที่ขมับของคุณกติก
เหมือนเหมือนจะโดนใช่ไหมเหมือนจะโดนศีรษะคุณกติก
ก็เหมือนจะโดนแต่คุณกติกก็ได้ออกมาเปิดเผยภายหลังแล้วว่าโดยปกติก็คุยกันออกรสชาติแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ <laughs> แล้วก็คุณมิกกี้ยังพูดถึงคุณเบิร์ตด้วยที่เป็นแฟนของคุณแตงโมนะฮะบอกว่าตอนนี้คุณเบิร์ตกำลังใจดีขึ้นมากแล้วนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยช่วยส่งกำลังใจให้กับคุณเบิร์ตต่อไปนะครับ
อ่า
คุณเบิร์ตกำลังใจดีขึ้นนะคือเราเห็นแล้วแล้วก็หลังจากที่ น่ารักมากตรงที่เขาส่งเสื้อมาให้กับเพื่อนๆสนิทของโมอะค่ะ โดยที่เราอะไปต่อคิวต่อคิวแบบขอว่าแบบ จะซื้อแต่เราอะต่อคิวไม่ได้เพราะว่ามันเต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกแย่ว่าแบบฉันจะทำไงถึงได้เสื้อโมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณเบิร์ตฝากมาแล้วเขียนว่าขอขอบคุณเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ขอบคุณทุกคนแทนแทนแทนเบิร์ตเพราะว่า เบิร์ตได้กำลังใจจากทุกคนมากแล้วก็ยิ้มยิ้มได้แล้ว
อืมเวลาพูดถึงเรื่องของคุณแตงโมทีไรพวกเราก็จะถอนหายใจเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็ผ่านมาเป็นเดือน แล้วก็ยังไม่มีคำตอบสักที ตอนนี้ที่ทำได้คือเอาใจช่วยนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจแล้วก็ให้กับให้คุณเบิร์ตเพราะว่าล่าสุดทำเสื้อออกมา เกลี้ยงภายใน ห้า นาที
เขาทำออกมาเขาทำออกมากี่ตัวครับเนี่ย
คือหมดหมดหมดไวมากอะ่ะ เป็นพันนะ
ไม่ได้ทำน้อยใช่ไหมที่แบบว่าโอ้โหแป๊บเดียวขายหมด
ไม่ได้ทำน้อยแต่คนก็เรียกร้องคืออยากจะช่วยเขาอยากสนับสนุนเขาอะไรแบบนี้ค่ะ
เออ
แต่รอติดตามแล้วกันเผื่อคุณเบิร์ตเขาจะทำล็อตสองกันออกมานะคะ
ครับ
ยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับคุณเบิร์ตแล้วก็เพื่อนๆ รอบตัวคุณแตงโมด้วยค่ะ
ครับผมส่วนวันนี้ครบถ้วนนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยววันจันทร์หน้าเจอกันใหม่กับ
อืม
Pop News Daily สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ